ข้างหน้าก่อนนะคะ
เอาแบบอย่างนี้
ไม่อยากซื้อของจริง ๆ เลยดูดิ
หนึ่ง
ไม่อยากซื้อของเลย
โอ้ยยังรอโทษที
หอบกลับไม่หมด
แปลกอีกนะ
หอบกลับไม่หมดเลยไม่อยากซื้อจริง
ได้หรือยัง
ได้แล้ว ไปต่อตลาดนัดนะคะ บัวเชษเหรออันนี้เขาเรียกบัวเชษเหรอ
ใช่แล้วค่ะตลาดนัดบัวเชษมา
ไม่ ครั้งแรกได้นี่ ครั้งแรกได้นี่ไม่เคยมา
เวอร์ปะ
มาเดินตลาดนัดนะคะ เขาไม่ได้ไปเก็บแตงโมไม่ได้พาไปเก็บแตงโมเขาก็เลยพามาตลาดนัด
มาโอค่ะ
เออมาโอเขากลัวยายตาโกรธ
กลัวยายตาโกรธค่ะ
เขาก็เลยพามาตลาดนัด
ค่ะไปเลาะช่องจอมค่ะไปเลาะบัวเชษอีก
โอ้ โหเชษหมูกิโลละ100ถูกเนาะ ดูดิ ไปให้ฝรั่งดู หุ้นเรดบาทเนี่ย โอ้ยดู โอ้ยสดสดโอ้เนาะ กุ้งสดสดเลยนี่ ปลาหมึกอู้ เขามีทุกวันอะไร ทุกวันพุธ โอ้ของกินเยอะแยะเลย
มันจะเริ่มจะแพง
อู้ของกินอู้เยอะแยะเลย
องุ่นหวานหวานนางทุกคนจ้ามีไรแม่มีแม่ค้ากินได้
โอ้มันไอ้เหยียบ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 อยู่ค่ะ
ผมจะไปจับเดี๋ยว
นี่ซื้อขนม โอ้ยขนมก็ทำกินทุกวัน เมื่อคืนทำอะไรไปกิน
30ทุกชุดเลยจ้าหยิบแล้วส่งมาเลือกน้ำสลัดได้เลยจ้า อันนั้นไม่มีหัวหอมใหญ่กับมัน
สดเนาะ
3 โล 100
3 โล 100พี่อ้วนนะ
เออ ดูหอยแครง แต่ว่ายามา บากเสย
อย่ามา ไม่มาไม่ซื้อ
เดี๋ยว
30เป็น40ผักชีด้วยนะคะ เป็นก็หาต่อไป
นู่นหอยก็อยากกินอะไรก็อยากกิน
หอยหอยนี่
ไปเอาหอยกับเขาไว้
เอาหอยกับเขาอีกแล้ว
ไม่มาทางนี้บ่อมันหนักไหน หมู โอ้ อยากกินไอ้นั่นเลย เชื่อเลยเนาะจริง
เออ
ปิ้งเหรอ ติดอยู่เต้
อันนี้โลเท่าไหร่
110 บาท
ไม่เอา
ก่อนได้ค่ะ ค่ะตามป้ายเลยจ้ะ
เด้อ ขอร้อง
เขย่ารสอะไรคะ เอาเผ็ดไหมคะ มีวิงแซ่บ spicy ปาปริก้าบาร์บีคิว
เอา อะไรวะ
แล้วก็ชีส
ชีสชีสชีส
ไม่เผ็ดเลยนะคะเด็กน้อยนะ
เด็กน้อยให้เอ็มเด็กน้อย โอ้ยเหนื่อยไปกลับ ค่ะไม่ซื้อ ดูเจ๊จินเหมาทางงานหน้ามาเลยนี่ไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อ
มาโอ้คนค่ะ
ดูเอาดูเอาไม่ซื้อนะคะนี่คือไม่ซื้อ เราตัวเองก็งอไอ้เราอะเองก็งอไอ้เราวะ
บ่งอดอก
งอหน่อย ค่ะไปช็อปวันนี้ ได้มาขนาดนี้นะคะ นี่
น้องไว้เปิดโอ้แตงโมก่อนอ่ะเปิดกระเป๋าใส่แตงโม
ยังไม่เอาไปหรอกกระเป๋านั่นเอาไว้นี่แหละ
ใจใช่ไหม
นี่กระเป๋าเอาไว้นี่นะคะกระเป๋ายังไม่ไปเลย
เอาอีกนิดออกไปอย่างให้ฝากไปให้ไหม
เอาแต่
นี่ไงคนจีนลงมาแล้ว
นี่
แล้วถุงยัง
ดูช็อปวันนี้โอ้โห ลุยแหลกแจกแถม
มาแล้วนี่
โอ้รถสวยแท้วะ
รถออกใหม่ดิ